ค่ะกราบสวัสดีงามๆพ่อแม่พี่น้องปองไปสู้โขสุคนเนาะค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่อง พร พารวยค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ได้นำก้นพระอาจารย์นะคะพี่น้องค่ะตามพระอาจารย์ ค่ะมาเยี่ยมมายามเนาะค่ะบ้านพี่น้องปองไปเนาะค่ะทางหนองแซงเนาะ ค่ะมาเยี่ยมสวนบักท่านเพิ่นเด้อพี่น้อง ค่ะมาเยี่ยมสวนบักท่านมากินต้มปลาคอใหญ่พี่น้องเอ้ยค่ะบุญปากหลายมื้อนี้นำก้นพระอาจารย์มา ได้มากินอัน หมักท่านสดๆใหม่ๆจากสวนเนาะค่ะ เพิ่นส่งพร้อมเด้อค่ะพี่น้องเด้อแอดสิพาเยี่ยมสวนสวนพุทราสวนหมักท่าน นะคะทะเบียนรถนะคะพี่น้องเด้องามเด้อพี่น้องนี่ เก้าสี่หนึ่งสี่สี่หนึ่งสี่เด้อค่ะพี่น้องเด้อเก้าสี่หนึ่งสี่ ใช่ไหม
สวนบ่มีกั้งคุณบ่แม่
ฮะ เออสวนบ่มีกัง นั่นไปตามคุณแม่ค่ะคุณแม่ค่ะสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
ค่ะโอ้ย เฮ็ดอันบักท่านคู่ปีบ่ดีแม่
จ้า ทุกปี
ส่งละส่งตลาดเนาะแม่เนาะ
ตรงตลาด
ค่ะโอ้มื้อนี้มีวาสนาได้มาเก็บบักท่านเองพี่น้องเอ้ย สุภารวยเจ้าคือซ่องคือเลยสุภารวย
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ปลูกเอง
เต้ ปลูกเองบ่ ปลูกเองเก็บเองเพิ่นว่านักเลงพอ
ปลูกเองเก็บเอง
ฮะ
อ่าเก็บเอาบัตร
เอา อันน้อยใหญ่ๆนี่มันสิแม่งมาคือแม่
กัดต้นกัดต้น
อืมต้องมีการกัดเบิ่งพร้อมแล้วพี่น้อง
ตัดไปทุกหน่วย
โอ้กัดไว้ทุกหน่วยเดี๋ยวจอง
หน่วยนี่ไปตาแซ่บมันแม่งอ่ะแม่
เดี๋ยวลองซิม
อืมแย่งกัด นั่น
อืม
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 เป็นด้วยรสชาติ
อืม แซ่บดีแม่แซ่บดี
ว่าลูกบ่ได้เอาโทรศัพท์ลูกมาถ่ายเลย
อืมเอาสุดท้ายค่ะอืม ชวน เอฟ ซี มาซิมน้ำหน่อยแซ่บแซ่บ
มาซิมจ้ะ
อืมถุงงาม
<laughs> ได้ถุงงามแล้ว
ได้เต็มถุง
กำลังเริ่มมาเก็บ
ค่ะคลิปนี่ก็สิมีตัวดีตัวเด็ดฝากตอนคือเก่าเนาะค่ะพี่น้องเนาะ
บักทันค่ะบักทัน
อืม
พุทราเด้อค่ะภาษาไทยพุทรา
พุทราอืม
ภาษาอีสานบักทัน
อันได้ข่าวว่าสุภารวยอัน ไปนอนอยู่อันเทิงดานเมฆเทิงเขาสามสันฝันวางได้ก็
จ้ะ ฝันจำได้แต่ว่าได้หาศูนย์ค่ะแต่ว่าจำความฝันบ่ได้
อืม
มันตอนบ่หาร้อยก็หาหมื่นหาพันจังซี่ไหมค่ะก็เลยตีเป็นหาศูนย์ไปเลยหาศูนย์ศูนย์
อืม
จ้ะ
หาศูนย์ศูนย์เนาะ
จ้ะ
เอาถ้าพี่น้องติดเอ่อมักน้ำเพิ่นกระจัดเพราะว่างวดที่แล้วเพิ่นก็ได้แสนแตกอยู่ค่ะพี่น้อง
จ้ะ จ้ะสี่สี่ค่ะ
ซีซีฝันว่าผู้หญิงกับผู้หญิงเอากันเพิ่นบ่กล้าเว้าออกคลิป
กล้าเว้า <laughs> จ้ะ
นะ อืม
อย่าฝากต่อเนาะค่ะหาศูนย์ศูนย์เด้อค่ะ
ค่ะ ห้าศูนย์ศูนย์ห้าร้อยแล้วค่ะพี่น้องค่ะห้าร้อยซับหน้าซับหลังเอาเด้อพี่น้องค่ะ
จ้ะ จ้ะหาศูนย์ศูนย์ศูนย์นำแน่เด้อค่ะ
ค่ะมามากินบักท่านอันขึ้นฮอดที่พอปูนางมหาลาบเอ้ยอันสู้สุภากันกินแล้วกินสู้อย่าไปยำใส่โทรศัพท์เด้อมันดังแฮะ คิดว่าก็ว่ามันหมูกินห้ำมา
จ้า
คิดว่าไอ้พ่อปู่นางมหาลาภเนาะค่ะเมื่อนั้น
จ้า
ตั้งกล้องไว้ผัดไปอยู่ใกล้กล้องเนาะค่ะพี่น้องค่ะกูว่ามันเสียงหมูกินเขาว เอาเนาะค่ะพี่น้องค่ะขึ้นฮอดครูบาอาจารย์ค่ะมาเด้อพ่อเด้อมากินบักท่านนะคะ
เก็บบักท่านค่ะเก็บบักท่าน
ค่ะมีวาสนาเนาะค่ะอย่าลืมนะคะสุพระรวยกับฝันดีฝันเด็ดนะคะศูนย์ห้าศูนย์นะคะพี่น้องหรือว่าห้าร้อย
ศูนย์ศูนย์เนาะ
ศูนย์ศูนย์ห้าศูนย์ค่ะ
จ้า
อืม
มันก็งามอยู่ได้อล่ะเนาะแม่เนาะ
แสบมัน งามงาม
มาดูไปแล้วมาถ่ายรูปด้วยสิ
ไปเลย เอาขึ้นมาขอบคุณ เอฟ ซี นะ
ขอบคุณค่ะ
มามาพี่น้องกินบักท่าน มีเขาแก้เขาแก้มีเขาแก้ ไปเก็บบักท่านต่อพี่น้องเข้าก็ได้ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บบักท่านจะข้าวกันนะพี่น้องเด้อ ค่ะพี่น้องกำลังเก็บข้าแต่ว่าคลิปอยู่ ต้นนี้ดกดกพี่น้องค่ะเจ้าของสวนกระใจดีแห้งพี่น้อง ผุนแอดไปเก็บเอามันดกดกผุนมาสั่นเพิ่นว่าเก็บเอาเลยอันนี้ปลอดสารนะคะพี่น้องเด้อบ่ได้ฉีดยาเนาะค่ะพี่น้องโตๆเนาะค่ะ เห็นละคนเนาะค่ะพี่น้องค่ะไปเยี่ยมไปยามน้ำก้นพระอาจารย์เพิ่นมาเนาะค่ะได้บักท่าน เพิ่นบอกให้มาเก็บเอาเลยพี่น้องมามามา ปัดโทปัดโท เนาะพี่น้องเอ้ยสดจากไร่ใหม่จากสวน มาเด้อพี่น้องเด้อมามากินบักท่านน้ำกัน ใจ โอ้สวนงามบ่เดี๋ยวเอาสวนธรรมศาสตร์ก่อน อืม โอ้งามเดี๋ยว เดี๋ยวแอดมินที เก็บบักท่านก่อนพี่น้อง อืมสะอ่อน ดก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 วิตสวนบักท่านเด้อพี่น้องเด้อนี่
เที่ยวมากินข้าวปลาแล้วดูนี่แม่
ค่ะโอ้ยมามื้อนี้คุ้มค่าเลยแม่ได้กินทั้งต้มปลาคอใหญ่ได้กินทั้งอันบักท่านปลอดสารนะพี่น้อง เศร้าออกปากเลยพี่น้องเอ้ยได้เต็มกระตา
ไปเฮ็ดงานหยังพากันไปเฮ็ดงานอีหยัง
เก็บเต็มกระตา
ได้เต็ม
โอ้นวดได้เงินหลายอยู่ดอกมาสิเป่าหัวไปสิไปนวด
ค่ะ ค่ะมาเด้อมาเด้อพี่น้องค่ะ ผู้ใดสนใจบักท่านก็สั่งได้เด้อนี่
เป่าหัวแม่
อืม
อาจารย์บอกไว้มึงจะบอกไว้เนาะ
ค่ะมาสะอา
เราลงคาถาก่อนอาจารย์แล้ว
เอ่อมาสัน
คิดเดือนกู้ตัวนี้
มาสันเขาน้ำพาอาจารย์นะคะพี่น้องเด้อตำ ค่ะสวนมาขั้นเพิ่นอันซ่อนพี่น้องเอ้ยนี่ปลอดสาร เบิ่งรถพี่น้องคน กองเอเล่
ไป ไปขังแล้ว
ค่ะผู้ใดสนใจอยากได้บักท่านไปขายเนาะค่ะติดต่อมาได้เด้อค่ะอยู่บ้านได้ก็แม่นี่
น้องหมูกลางจ้า
น้องกุ้งกลางเด้อค่ะพี่น้องเด้อ
เอามือมาแบมือมาทั้งสอง
เพิ่นให้เก็บเอาเองพร้อมพุ่นนี้นี่พี่น้องเอ้ยผู้ใดมักลูกใหญ่ลูกน้อยเก็บเอา จนเซาพี่น้องค่ะมันห่อน
ให้เพิ่นมาเลือกเก็บเอาเลยวะ
อ่ามาเลือกเก็บเอาได้เลยค่ะพี่น้องค่ะ น้องกุ้งกลางเอาเอาเต็มยศนะแม่
ไป ลองได้เงินล้าน
เบอร์โทรนะพร้อมหาเขาเจ้าโทรสั่ง
เงินมา
เปิดโทร
อืม
ไปเออเลย ออเลยเฮ็ดเออเลย
โอ้ย เป็นเออเลย เบอร์โทรของเปลี่ยนเบอร์ไม่แม่
ว่าโอ้หาเพิ่นอยากได้บักท่านไปขาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเออ ศูนย์แปดสี่จ้า
อ่าศูนย์แปดสี่
หาเขาเจ้าอยากมาเก็บเอาก็ปล่อยเขาเจ้าเก็บโลดอะเนาะเขาก็สั่งตามกิโล
จ้า ศูนย์ศูนย์แปด เจ็ดเก้าแปดศูนย์จ้า
ปล่อยเขาเก็บเอา
ว่าเอาเอาอีกจักรอบเนี่ยหาผู้เพิ่นอยากสั่งบักท่านไปขายมาเก็บเอาเองนะพี่น้องเด้อแต่แอดมินไปเก็บมานี่ก็เขาแต่ออกจากสวนมานี่
เขายังบ่เฮ็ดนำเฮาเลย น้อยๆใหญ่ๆปล่อยเขาไปเก็บเอา
ดี ดีศูนย์แปดศูนย์
ถ้าเข้าสวนบ่ได้ชั่งน้ำหนัก
ศูนย์แปดศูนย์ศูนย์สี
ชั่งน้ำหนักบัดหาออ่กมากินหลายเลย
โอ้ยมันแม่น
แต่ยาเขาเลย
อ่ะได้ให้ลูกสาว
ตั้งน้ำหนักคนพร้อมเด้อ
โอ้ยแม่ค่ะ
มันเบอร์มันเปลี่ยนเบอร์ดูแม่มันเลยอันนี้
แม่ค่ะลืมเบอร์พี่น้องแม่ค่ะลืมเบอร์
เอาว่าไม่เบอร์เก้าน่ะล่ะเออศูนย์แปดสี่ศูนย์ศูนย์
เบอร์ ค่ะ
แปดเจ็ดเก้าแปดศูนย์จ้ะ
นานเอาบัดนี้สิจำได้แล้วได้บัดนี้พี่น้องค่ะติดต่อได้ที่แม่ยังก็ค่ะนี่แม่
พอสั้นจ้า
พอสั้นเนาะค่ะพอสั้นเนาะค่ะติดต่อได้พอสั้นเนาะค่ะพี่น้องเด้อค่ะ ค่ะ
วายมาจากว่า
พนักงานบางท่านเจ้าเก็บถวายพระอาจารย์เนาะค่ะ
เป็นไว้ขายเจ้ากะทิว่า อุ้ยแต่ซื้อบักกะทัดก็ไปจะกินแล้วว่าพอสั้นว่าเด้
พ่อสั้นเนาะสันเด้สั้นบ่มีลมนะคะพี่น้องเด้อสั้นอย่างเดียว
สั้น สั้นอย่างเดียวไม่ล่มจ้า
อ้าวค่ะพี่น้องค่ะมาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อมากินบักท่านอยู่สวนสดสดใหม่ๆสดจากไร่ใหม่จากสวนค่ะพี่น้องอันนี้ค่ะว่าพระอาจารย์เขียนตัวใดให้เนาะทางนั้น
นี่ค่ะ
ใช่ละโอ้มามามาบัดนี้มาส่องจากบาทในบัดนี้อ่ามาสวนบักท่านก็ได้เทิง
เอาไปเพิ่นซ่อม
อืม อืมนะอ่าพี่น้องค่ะมีฮอตตัวเด็ดตัวดีตัวดีตัวเด็ดฝากตอนเนาะค่ะ
อืมเหลืออยู่อย่างเดียว
สามเก้าสองเจ็ดสี่เน้นๆเลยนะคะพี่น้องเด้อเจ็ดสี่นี่เน้น
ไว้ร้านค้า
อาจารย์ว่าให้เงินเขียนเขียนให้อีหลีบอก
ไปเลย นะคะ
น้อยเขียนยามใดก็ได้ดอกอยู่นำกัน
<laughs> อาจารย์ว่าขันเจ็ดสี่บ่มานี่ให้ทุบไข่เลยพี่น้องเอ้ย
เออ
ได้ยิน
จุกใคร
พันธงเกตซีเด้อเด้อเน้นเกตซี
คันบ่มาให้
ฟันธงเลย
ใคร
ตัวละหลายดอกสามร้อยคูณสามร้อย
ค่ะเพิ่นว่าบ่หลายดอกอ่าหมื่นคูณหมื่นไปเลยตัวนี้เจ็ดสี่พี่น้องค่ะหมื่นคูณหมื่นไปเลยเนาะค่ะ
ท่านแม่นนั่น ท่านแม่นถือกันที่ได้โต้พระอาจารย์มาสัน
โอ้คืออะไรขึ้นเดียวมันก็เบิดแล้ว
ตัวนี้มันใจคักหมื่นคูณหมื่นไปโลดพี่น้อง
เดียวก็เบิดแล้ว
แต่เว้นนั่นคนแต่หัวแรงนี่ได้อยู่แต่ว่าตอนคนนั้นสมองมันเออเด้อมันเยอะมาก
ค่ะค่ะพี่น้องค่ะบัดนี้เขาสวนแล้วได้บัดนี้เขาสวนใหญ่เพิ่นค่ะพี่น้อง
ของสวนของแท้
ค่ะเลือกเองเก็บเองได้เลยนะคะพี่น้องเด้อค่ะบ่ต้องว่าบ่ได้ลูกงามลูกบ่งามเนาะค่ะตุ๊ตุ๊ค่ะค่ะพระอาจารย์มั่นใจค่ะพี่น้องค่ะมี เอฟ ซี แฟนช่องผู้หนึ่งเพิ่นเคยถือกับพระอาจารย์เนาะค่ะเพิ่นบอกว่าตัวนี้ฟาดไปเลยหมื่นคูณหมื่นพี่น้องค่ะทั้งนี้ทั้งนั้นกะตัวเลขมันเข้ามันหลุดได้เด้อค่ะ
มันบ่คือสวนมันทั้งใต้สวนทั้งใต้
โอ้อันนี้อันนี้สามรถบ่ค่ะโอ้สามรถ
สามรถมามาสามรถ
อืม
ที่เมืองสิหวานสิกว่าไปกลับไป
อืม
ยาโดนแล้วเป็นเดือนแล้ว ตอนนี้ก็ตัดกินให้กัน
อ๋อไม่ได้ฉีดยานะคะปลอดสาร
อ่าปลอดปลอดสารค่ะ
จ้ะ
ไม่ได้ฉีดโดนแล้วจ้ะ
อืม
อืม
น่ากินมาก
หวาน
อืม เนาะ
แซ่บ
โอ้พี่น้องพี่หน่วยนี่อ้วนคักอ้วนแน่แต่ว่าท่านได้เถ่า ท่านได้พอเก็บเบิ่งเอ๊ะ ปาด ใช่ละ
มีรสชาติ
อืม
แต่ว่ามัน
อืม
มันหวานนี่แต่อันนี้
ถามรสแซ่บ แล้วแต่คนมักเนาะบางคนก็มักน้ำนมแม่นบ่
อืม
บางคนกันมักน้ำนุ่ม
อืม
น้ำนุ่มนี่มันกับมิตรรสหวานบ่มีเปรี้ยวอันนี้ไม่เปรี้ยว
โอ้อันนี้ไม่เปรี้ยว
ไม่เปรี้ยวน้ำ
สามรสสามรสคุณแม่เพิ่นว่า เดี๋ยวเบิ่งก้นตรงๆจะก้นก่อน แต่ว่าตัวใดแซ่บก็สิก้นตรงๆเด้อค่ะพี่น้องนะ
สวนไปสวนใต้ สามรถหน่วยไงมันจะหน่วยไงพี่
อืม
เอาให้พระอาจารย์นี่สวนใต้นี่มันเดียวลงไปนี่
ค่ะ
ลงไป ไป ไปลงไปเบิ่ง ลงไปเบิ่งสวนใต้
ไปจังได
ออกไป
ไป
ออกไปตินึกว่าลักสวน
มองเฮียมองเฮีย ไปไปพี่น้องโอ้ จ้าจ้า
อันนี้มันสิมันสิสวนนุ่ม
โอ้โห ไปต่อพี่น้องไปต่อ